ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมครับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยครับจะพาพี่น้องเนาะครับเนาะมาติดตามครับผมกับรัฐบาลไทย ครับ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาเนาะครับเนาะอย่าลืมกันเด้อพี่น้องครับเข้ามาแล้ว กดติดตามเอาไว้ครับผมให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมครับผมครับมื้อนี้เนาะครับเนาะครับ ก็จะพาพี่น้องครับผมครับ เมาเลขครับพี่น้องครับเป็นมือ วันพระใหญ่เนาะพี่น้องเนาะครับก็จะครับ ผลละพี่น้องครับบูดงบูปลาเข้าไปเพราะว่ามีต้นไม้ใหญ่อยู่หันที่เคยมาเอาเนาะครับเนาะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมที่ติดตามรับชมครับตัวเลขแนวทางของบ่าวแหลมก็จะจำได้ครับพี่น้องครับหกเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ยครับ <coughs> บ่าวแหลมเอาหมอแวดมานำอยู่เอาล่องเบิ่งครับผมในงวดที่ผ่านมาน่าติดตามขนาดใดครับพี่น้อง ครับรัฐบาลไทยหนึ่งตุลาคมเนาะครับเนาะครับ หก สองห้าครับพี่น้องครับ เลขแค่นี้ได้พี่น้องครับภูมิต้นมหาโพธิ์เนาะพี่น้องเนาะครับบ่าวแหลมครับผมกับท่านอาจารย์เซียนหน้าดีเนาะครับเนาะครับกะ มาตามต่องวดกันเลยครับผมถือว่าต่องวดเพราะว่ารอวันพระครับพี่น้องครับเพราะว่าหลังหวยออกเมื่อนั้นโมเมนต์วันพระเนาะครับเนาะครับก็เลยจำเป็นต้องรอวันพระ ครับ <coughs> ปลาก็จะหกแน่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ บ่แม่นกกบักงิ้วหนามเด้อพี่น้องอันนี้สงสัยต้นติ้ว <laughs> เอาครับผม พี่น้อง เอฟ ซี เนาะเนาะครับ เข้ามาแล้วครับผมอ่ะไปนำกันครับพี่น้องครับ พาพี่พาน้องเนาะครับเนาะครับไปติดตามครับผมหาตัวเลขหาแนวทางกัน แสงอาจจะบ่หลายเนาะพี่น้องเพราะว่าเป็นแสงที่เกิดจากแฟลชโทรศัพท์ของบ่าวแหลม <coughs> หอมน้อยๆอ่อนร้อนเลยพี่น้อง ครับ เอาเด้อมื้อนี้ครับ ภูมิเจ้าที่ ก็ขอให้เนาะครับเนาะครับตัวเลขขอให้แนวทางครับผมที่มาเอา ไปฝากพี่ไปตอนน้องครับขอให้เขาปังๆกันครับผมโอ้ย น้ำเกี้ยวพี่น้องครับ ต้นอันนี้มาน้ำคมคักแต่ กกอิหยังเนาะ น้ำยังขนาดเลยพี่น้องบูเข้าไปกอหน้ากอหลัง ยวงมังเลยบ่าวแหลม ครับ โอ้ยพี่น้องลองสังเกตบ้าง ครับ ยอดเลยน้ำเศร้าออกยังคัก <laughs> ว่าสิคือออกพี่น้อง <coughs> อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ครับไปมักไปชอบเนาะครับเนาะครับพร้อมไปตามหาตัวเลขหาแนวทางกับบ่าวแหลมอ่ะ มาเลยพี่น้องครับบ่าวแหลมจะพาพี่น้องครับเนาะไปค้นหากันครับผมครับต้นสีมหาโพธิ์ครับอยู่ในป่าลึกเติบครับพี่น้องแต่ว่า ถือว่า กะให้แม่นเนาะพี่น้องเนาะครับผมให้เลขน้อยตัวครับผมครับ ให้เลขน้อยตัว ครับแต่ว่าในคอมเมนต์เห็น เอฟ ซี นะครับเนาะหลายท่านครับผมเพิ่นก็คอมเมนต์มาครับก็มีครับผมเลข <coughs> หาเก้านำครับพี่น้องครับมีเลขหาเก้านำเนาะครับเนาะจริงๆหาหกหาเก้านี่พี่น้อง เอฟ ซี โชคมากันเลยเด้ครับเพราะว่าเป็นตัวเดียวกันครับบ่าวแหลมเสือว่าพี่น้องเนาะครับเนาะครับปังกันแน่นอน ไปกันพี่น้อง ครับ ครับ เห็นยังแปลกๆก็คอมเมนต์บอกบ่าวแหลมเด้อพี่น้อง ไปกันพี่น้อง อ่ะครับพี่น้อง ในป่าเลิกๆนี่ก็มี กอไผ่พี่น้องน้อยๆครับ นี่ พี่น้องสังเกตมันเครือใหม่ เครือใหม่แต่ละเครือนี่เอาซะร้อนเลยพี่น้อง ครับ ช่วงนี้นี่ครับผม ปลากะ บ่าวแหลมขออนุญาตเนาะครับเนาะครับเปิดไฟ หมอแบตเพื่อส่องทางก่อนพี่น้องครับ นี่เป็นยังไงไปแต่ไปได้วะนี่ ในปลาใหญ่เลยพี่น้อง ไปเนาะครับเนาะ ไปกันพี่น้อง เด้อเมาเหลียกเมาแนวทางเด้อ ครับ เห็นอหย่างน้อยเนาะไม่เงาตัวนี้ พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งดูโพ่นนี่มีแต่แนวเดียว มีเงาเต็มอยู่ สูงกว่าในป่าเนาะพี่น้องเนาะ
มังมุนิวรส สุนันโตสัพโค สัคข
ครับพี่น้อง อันนี้เป็นโพ่นปวกเด้อ ครับ ไปบ่าวแหลมจะพาเขาไปเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับปู่เพิ่นเริ่มเฮ็ดพิธีขึ้นแล้วครับผม
รอบที่แล้วครับเป็นที่ หาพี่น้องเฮาตัด ตัดเหรียญไปหกห้าหกสองห้าสองนะครับเด้อ
ได้ฮอดเก้าหาพี่น้อง
ครับ ครับได้ฮอดเก้าห้าถ้ากลับหัว
ครับ หกกับเก้าตัวเดียวกัน
ครับภูมิต้น
เอฟซีบ่าวแหลม
ครับภูมิต้นมหาโพธิ์
ครับ
นี่คืองวดที่สองเนาะ
แม่นครับ
ครับพระอาจารย์เพิ่นก็ทำพิธีเรียบร้อยแล้วจังค่อยให้ โยมเข้าไป ขอนะครับพี่น้องซี่
พี่น้องพี่
เนาะ มัน
พี่จำได้เนาะครับเนาะ
เอามาเลย
ครับ ถวายนี่น้ำ
อืม
อ่ะ
เปิดเปิด
น้ำแดงเลย
ไม่แอบเปิดแล้วก็
อ่ะเปิดให้
ยาม มาโพ มันต้องทำต้องทำ
เอาไว้ทางกุ๊กใหม่หน่อยก็ได้อืมช่าง
ครับ
เออ
เดี๋ยวปู
ก็ บอกสี่ตำแหน่งให้เอาแป้งท่าเนาะครับเนาะขวา เอาขันหมกเบงไหมบ่แหลมเอาตัวเก้าออก เอาตัวเก้าออกเลย
อ่ะนี่หมด
ขันหมกเบงไหมเด้อปู
ไม่ขึ้นให้
เอาโศกมันคือเก่าเนาะ
ครับผม
เอามือนี้ก็มากับบ่าวแหลมกับพี่น้องซี่สองคนไอ้น้อง ครับ อยู่ในกลางดงนะครับพี่น้องซี่ ครับ กลางป่ากลางดงเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้แอดจะเป็นคนทาแป้งคือเก่า ครับแป้ง ป๋องเก่านะครับพี่น้องซี่ สีชมพูคนมักสีชมพู เอาขันโศกมันรอบหน้า ลูกร้านยอดลิปสติกมาทาพร้อมเด้อปู เนี่ย เอาให้พี่น้อง เอฟ ซี เห็น ชัดเจนหมดเด้อ
เอาแล้วขออนุญาตปิดไฟ
ส่วนแป้งเนาะงามเนาะ พอไปพอแล้ว
ละ อ่ะมารอเบิ่งกันครับพี่น้อง
เอา ครับพี่น้อง เอฟ ซี
อ่ะเด้อป่วย
โฟกัสนี่ตรงจุดเด้อพี่น้องเข้าไปได้
ให้ดับไฟก็ได้เพราะว่า
ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
มันสิมันสิไล่ตา
อืม
ของเราใส่แฟลชได้
พอแล้วไม่เปิดแฟลชเนาะ
แม่นครับ แฟลชจะพอดี เออ
สิเดี๋ยว สิซูมเบิ่งเอานะครับเพื่อบางที่ยังค่อยชัดเจนนำ ครับอาจารย์เขามาเบิ่งให้เนี่ยครับนิมนต์เขามาเบิ่งให้นะครับ เป็นเป็นตัวใด เอาให้พระอาจารย์เพิ่น เบิ่งก่อนเนาะครับเนาะจังค่อย
ครับ
ว่ากันไป
พี่น้องเห็นคือกันบ่เนาะ
ตามคนเพิ่น
พี่น้อง
ไปผมมาเบิ่งอาจารย์ ให้ผู้เพิ่น นั่นก่อน
เด็กคือยังมันอยู่ไล่ไล่นี่บ่
นี่ว่า
อยู่ไล่ไหน
เห็นบ่ เห็นอาจารย์เห็นบ่นี่
มัน นี่คือคือหาถึง
โอ้เพิ่นหานี่คือหลายเลยผม
นี่หา
อันนี้ก็คือหาหนึ่งคือสามหาหนึ่งเรียงกันเลย
นี่ตั้งแต่ ตั้งแต่กันนี่สามนี่นี่
อืม
อืม
หาสามอีกแล้ว
หาสามติคือคือเราหาเอาขออนุญาตท่านอาจารย์เส้นนาดีเด้อ
อืม เออเออใจเห็นครับเลย
หยุดก่อนไป หยุดละหยุดตั้งหยุด
นี่ใจเห็นครับเลยกูนี่ บ่หากับสาม
อ้าวพี่น้อง
นี่ตัวนี้
เอาเห็นเป็นตัวใดครับผม
นี่ตัวนี้ตั้งแต่หกแต่หก
อืม
เอาติดแฟลชเบิ่งกันนะก็เทีย
ครับเอาแฟตเดียวเด้
ครับ
มันบ่ เออตัวตั้งหกโอ้สาม มาสามก็คือแปดคือ
พี่น้องเห็นเป็นตัวใดอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาเด้อครับผม ครับ
เอา แต่ว่าเห็นก็คักก็คือเลข
สาม
สามกับเลขหก
เมียน
แม่นบ่บ่าวแหลม
เออ
ครับ
นี่นี่สามสามตั้งแต่
มันคล้ายๆคล้ายๆไอ้
คล้ายๆเลขตัวเก่าเลยเนาะคล้ายๆห้าหกหรือว่า
นี่ตัวหนึ่งพี่ตัวตัวตั้งแต่กันนี่หกนี่ศูนย์
ครับ ครับ
ตั้งแต่ก็ได้
คล้ายๆปฏิทินจีนนะ
โอ้แม่นมันต่อกันแม่นๆ
แม่นบ่ ต่อกันมาเลย
ครับเลขต่อกันลงมาเลย
ตั้งแต่คือหกกับศูนย์
เอาเอาไม้เอาไม้เขียนให้พี่น้องเบิ่ง
ครับ
ตัวเลขใด
เด้อพี่น้องครับลองสังเกตเนาะครับเนาะ ครับ อันนี้ก็คือเลขห้าอยู่เด้พี่น้อง ครับมาทายในเลขห้าอันนี้ก็คือยังคือเลขหก
หกกับเก้าก็จะเป็นตัวเดียวกัน
บัดนี้อันเทิงๆนี่คือเลขสาม
แม่น
สามห้าหก
สี่ตัวใต้น้ำหนึ่งตัวใต้หกกับศูนย์
นี่บ่ผม
นี่งานนี่
อื
นี่ศูนย์ตั้งแต่
ม ครับนี่ที่ผม
นี่หกตั้งแต่
อืม พี่น้อง เอฟ ซี เห็น
โอ้ยตัวหกตัวศูนย์
เอาชัดเจนบัดนี้
ครับชัดเป็นชัด
ตัวศูนย์หกกันครับ
ครับพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเอา
ครับ
ครับ เบิ่งซอยกันนะครับพี่น้องซี่คอมเมนต์มาได้หลายเพราะว่ามันจังค่อยสิวิเคราะห์ตัวเลขได้เนาะ
ตัวตัวศูนย์ตัวศูนย์ตัวศูนย์หก
แม่นครับ
ตัว
ครับแต่ว่าเบิ่ง
ผม
ศูนย์หกตั้งแต่
แล้วนะครับ อยู่ตัวอยู่เทิงๆนี่เป็นเลข
บ่แม่นคือเลขแปดนี่
เลขหยังบ่าวแหลม
คือเลขแปดได้ฟูขึ้นมาครับ
เนาะ แปดหก
แม่น
แปดเก้า
คือแปดหกสามแปดหก
โอ้เลขหกดีทางใต้เนาะ
ครับตั้งแต่ชัดอยู่เลขหก หกงามเลยแหละครับ
สามหกสาม
โอ้
ห้าหกแปดหกกันหน่อยเนาะ
แปด
ครับผม
พูดถึงเนาะ
ครับ
แต่เราก็อยากได้แบบคืองวดว่างหันนี้นะ
อยากได้คืองวนหัน
ครับ
ก็คือ ตามที่เห็นเนาะบ่าวแหลม
ครับ
ตัวตัวนี้เป็นเลขหกเอาบ่าวแหลมเอากล่องแน่นเด้อ
โอ้มันสิเป็นสามหกบ่เหรอ
ตัวนี้เป็นเลขหก
ครับตัวเทิงนี่
ตัวเทิงๆนี่
ค่ายเลขสามได้พี่น้องเด้อนี่
เลขสามนี่พี่น้องสิ
ครับ
มันมันมีไกลเสียงสามครับ
ครับ
ครับเริ่มลอยขึ้นมาเป็นเหมือนเลขสามเลย
เอาสิถอยเบิ่งไกลๆเด้อพี่น้องสิถอยเบิ่งไกลพี่น้องเฮาเบิ่งนี่ขึ้นมาไกลเท่าใดแฮงชัด
ครับ โอ้ ย ยังคือ
ครับเลขงวดนี้ เพิ่นให้
สามกับหก
สามหกคักคัก
สามกับหกเนาะสามหกแล้วก็สามเก้าเปลี่ยนน้ำเนาะ
สามหก ครับแม่นสามหกสามเก้าเอาแค่นี้แหละพี่น้อง
ครับ เอาแค่นี้ละพี่น้อง เอฟ ซี
อ่ะ
ครับเพราะว่าเห็นเป็นตัวเดียวกัน
ครับ
ครับส่วนตัวอยู่ทางใต้
โอ้ยสามเก้าคักๆเลยพี่น้อง เอฟ ซี บ้านนี่
หกศูนย์
เนาะ
แหงร้อยขึ้นคัก
ปาดขึ้นครับเด้อบันพี่น้อง
เนี่ยสามเก้าเลยพี่น้องจังหวะนี้
เด้อปูเด้อ โอ้ยคนเคียงลุก
ไง
เอาบ่าวแหลมเทเทน้ำแดงให้ปูคือเก่า
วันนี้ไงคักวันนี้เนาะ
ครับขออนุญาตเด้อครับผม
วันนี้ไงคัก
เทย้ายได้มันสิถือสัตว์
ถวาย
ครับถวายน้ำแดงมัน
น้ำแดง
ครับงวดที่แล้วก็ถวายน้ำแดงนะครับ เอามาตั้งไว้ซื้อพวกกันการถวายได้พี่น้องเข้า
มันมีไกล
คล้ายๆกับ
มันมีไกล
ปั๊บ
มันตัวใหญ่คัก
โถ ป๊าดออกไก่ตัวใดแห่งสัตว์
แห่งสัตว์เนาะพี่น้องครับผมโอ้ยสามเก้า
อืม สัตว์ครับบ่
สามเก้าสามหกระวังดีๆครับรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะครับเป็นจังไดกะ
แม่น เนี่ยซุ่มออกมาอยู่ไกลนี่โอ้ยสัตว์เจียนขนาดเลย
ครับ ต้องขอบพระคุณเนาะครับเนาะครับสำหรับครับผมครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ให้การติดตามรับชมครับผม ครับ ไปยากมายากกะยังอดสามาเบิ่งเนาะครับเนาะ อ่ะขอให้พี่น้องครับผมปังๆกัน อ่ะเบิ่ง มือนั่นพี่น้องครับเบิ่งธูปเด้อพี่น้อง ครับ ธูปนี่ก็ เป็นหกคือกันนี่พี่น้อง
โอ้ถูกถึงว่าต้น
ธูปก็งอ
เออบ่าวแหลมถูก ถูกของว่าว่าเป็นเก่าแล้ว
ครับ
พี่น้อง เอฟ ซี เบิ้งถูกเด้อนะครับ ครับว่าเป็นตัวเลขความนะครับถูก ห้องไหนกดห้องนี้ กดห้องแบบนี้ ผมบอก โอ้ย ปาดเลขถูกในบ้านแล้ว
ครับเลขธูปกางามพี่น้องครับ ไปมีเวลากับเบิ่ง
ครับซ่องให้พี่น้องเขาเบิ้ง
ครับ
ครับนี่พี่น้องสิ เอ้าหักออกแล้ว เอา ชัดเจนนะครับพี่น้อง้สิ
โอ ย แห่งสัตว์ครับพี่น้อง
แหงเบิ้งเท่าได้แหงงาม
ครับเอาไปเห็นเลขตัวใดคอมเมนต์เข้ามาบัดนี้
ปาดโถ สามหกเด้อพี่น้อง เอฟ ซีเด้อ
ฟังดีๆบัดนี้บ่าวแหลมสิเว้าให้ฟังบัดนี้
เอาว่าว่าได้พอแล้ว
สาม หกเก้า
สามหกเก้าป่ะ
สามตัวนี้ขอให้ท่านอาจารย์เขียนลงใส่กระดาษให้เลยเด้อ
ครับผมครับ
เพราะว่าสังเกตเมื่อแล้วเป็นคือจังเลขปฏิทินจีนโอ้ขนลุกว่ามา
เนาะ
เป็นเลขสามแล้วก็ต่อมาเป็นเลขหกแล้วหัวเลขหกกับหัวเลขเก้าเป็นหัวเดียวกัน
ครับ
ครับต่อกันลงมาเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับเนาะท่านใดเห็นเหมือนบ่าวแหลมเห็นครับคอมเมนต์กันเข้ามา
เอามุม
หก
ครับ
ทางนี้
กับเก้าตัวเดียวกัน
มุมทางนี้เฮาต้องเบิ่งทุกมุมให้พี่น้องซี่เลย
แม่นโอ้ แม่นแม่นแม่น ครับมุมนี้ชัดเลยครับท่านอาจารย์
ป๊าดมุมนี้ชัดเด้อ
ครับ
ตัวใหญ่ครับเนาะบัดนี้ตัว
สามหกเก้าชัดเลย
ครับผม
ครับล่างศูนย์ห้าบ่บัดนี้ คือศูนย์หกอีก
อันนี้บ่
ครับข้างล่างเนี่ยเนี่ยเนี่ยจังหวะเนี่ยครับ
โอ้เห็นเห็นอยู่เห็นอยู่
ครับคือศูนย์หกไปจังซั่นครับ
เอาพี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์มาหลายๆนะครับเพราะว่า
ศูนย์หกคือศูนย์ห้า
เราจะได้รู้ว่าตัวเลข ถ้าพี่น้องคอมเมนต์มาคือจังหวัดที่แล้วเนาะบ่าวแหลม
ครับ
คอมเมนต์มาก็ว่าห้าเก้าบางท่านก็ว่าหกห้า
ครับ
ถือคักถือเนี่ยคน
ครับ
ครับผู้ใดติดตามก็ โชคมันกันนะครับ
กันไว้กันไว้ระหว่างสามกับห้านี่ครับผมกะ ห้าหกเก้าสามหกเก้าครับกันไว้ พี่น้องเห็นตัวใดชัดเจนเนาะครับเนาะอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามากันเยอะๆครับ
เรื่องต้นไม้
อืม
ครับ
เป็นรูปพระจันทร์ครับผม
ครับ อย่าเพิ่งทวงได้เดี๋ยวนี้พี่น้องซี่
<laughs>
ครับเพราะว่ามันอยู่ในโขกในดงโอ้อีหลีเด้อบ่าวแหลมขาวๆเห็นบ่ เป็นแม่น จุดเก่าบ่
โอ้ยจุดจุดนี้บ่งวดนั้นมื้อนั้น
เอาขึ้นไปอีกนี่นี่กล่องกล่องกันอีก จุดขาวๆเนี่ย <laughs> คือหนาคนคักเลยนี่ นี่นี่ นั่นเห็นเนาะ
โอ้
<laughs> โอ้ย คนชิงลุก หน้ากันหน้าขาวๆ อ้าว ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งเด้อปู มาขอโศกขออาปากได้ตัวเลขแนวทางรอบนี้กะ ให้พี่ให้น้องเฮานะครับอยู่โดนทะเลแห่งฟู่ขึ้นนะครับพี่น้องซี่
แห่งชัดเนาะขับมาอยู่ฟังนี่
แม่นบ่เบาแหลม
ครับอาจารย์เสนาดีเสียนชัดเลย
เอาเบาแหลม เขียนเลย
ครับ
ครับเขียน เอาพี่น้อง เอฟ ซี ครับแคปหน้าจอครับ ครับปู่ภูมิต้นมหาโพธิ์คือเก่าเนาะเบ้าแหลมเนาะ
ครับผม
ภูมิต้นมหาโพธิ์ ครับงวดที่แล้วนะครับ พี่น้องเฮานะครับ กระซ้ำเขาที่เนาะเบ้าแหลมเนาะเพราะว่าพี่น้อง
โอ้โห
เอฟซีคอมเมนต์มาหลายว่าเลขเขาครับเขาเนี่ย
ครับผม ครับ เข้าเข้า
ครับงวดนี้นะครับแอดบ่จับคู่เนาะเบ้าแหลม
ครับผม
พอเทียบให้พี่น้องเฮาสับสน
แคปหน้าจอ
ครับสามหกเก้า
ครับสามหกเก้าครับพี่น้องเบิ่งหันแล้วครับว่าเบิ่งนี่เนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
สัตว์บ่สัตว์เบิ่งเอาพี่น้อง
เอาพี่น้องเอฟ
ครับสามหกเก้า
ซี เอาเสียวให้พี่น้องเฮาเบิ่งไกลๆนำกันครับเอาเนี่ย
ครับ ครับ
ครับตัวเดียวกันบ่ครับพี่น้องเอฟ
ครับ
ซี
เพิ่นต่อกันลงมาซื่อๆเนาะสามแล้วก็หกแล้วก็เก้า
ครับ ครับ
ครับ
ครับพระอาจารย์เพิ่นก็เห็นตัวเดียวกันเนาะ
ครับผู้ใดมักสามหกอยากเน้นก็เน้นสามหกเลยพี่น้องครับเด่นคักเลยแหละครับ
ป๊าดงามครับแต่บัดนี้เนาะ แต่ว่าพี่น้องก็
ข้างล่างนี่คือหนึ่งหาหรือศูนย์หานี่แหละ
ก็แผงเด็กนำเด้อพี่น้องครับสามกับแปดตัวเดียวกันนะครับ
ครับ ตรงล่างนะครับเนาะ ล่างศูนย์หา
แต่ว่าบ่จับคู่นะครับ บอกอยู่ในคลิปพี่น้องเฮาคงสิเข้าใจ
ครับ
ครับเพื่อบางที่ผู้ใดเห็นคือกันบ่ ป๊าดเอาเบิ่งไกลๆดู
ครับ
ป๊าดชัดเจน
ยิงซาดคักติเอา
เนาะ
น้อง เอฟ ซี โอ้โห
ป๊า
เบิ่งดู
ดงามเนาะ
พี่น้องเบิ่งเอางวดนี้ โอ
อ่ะพี่น้อง
้
เอฟ ซี ครับเดี๋ยวผ้าบ่าวแหลม
ปังๆเด้อ
บูออกจากโคกจากดวงแล้วนะครับ
ครับ
ไปบ่าวแหลมเฮา
ไปอ้าว
สาธุเด้อปู
ครับผม
เอฟ ซี แฟนช่องของเซียนนาดีกับบ่าวแหลม โชคมันไปนำกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลก อ้าวป่านนี้ไปเอา คืนวันพระนะครับมื้อนี้แรม
ครับ
สิบห้าค่ำเดือนสิบนะครับ
ครับ
แรมสิบห้าค่ำเดือนสิบวันพระใหญ่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้ งวดที่แล้วแรม ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเนาะ
ครับ
วันนี้แรม เอาพี่น้อง เอฟ ซี แบบจะพาเดินทางออกจากป่าแล้วนะครับเนาะ
ครับผม ครับเย็นหลังวาบๆแล้ว มาพี่น้อง เอฟ ซี ครับหลังจากนะครับเนาะครับ ไปหาตัวเลขแนวทางกันแล้วกัน ครับสิพาพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับ กลับครับพี่น้องครับ ครับผู้ใดที่กลับเป็นหมู่บ่าวแหลมนะพี่น้องเนาะครับก็อย่าลืมกันเด้อครับผม ครับอ่ะเบิ่งทางช่วยกัน ครับ มันก็เป็นหอมอยู่ดอกพูดถึงแต่ว่ามันก็หก คนน่ะลังเวินๆโอ้ยแมงเงาพี่น้องเอ้ย เต็มหูเลยพี่น้อง ไก่มีแต่แมงเงาเด้อมันค่อยตัวน้อย แมงแนวอื่นก็อย่าออกมา ไป
หาได้เด้อ
ครับ
ไปกวาดไหน
โอ้ยพี่น้องครับ ปลากะหกคักอีหลีเลยพี่น้อง เอฟ ซี หอมออกไปอยู่ทางใดดอก
โอ้ยพี่พี่พี่มาแล้ว
ใช่ล่ะ
โอ้ นะพี่น้อง เอฟ ซี ครับออกมากลางแจ้งช่วงจักหน่อยเนาะเบาเดี๋ยว
ครับ
อาจารย์กับว่าถากันนี่เด้อ ไปไวๆเลย อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนนอนหลับฝันดีเด้อครับคืนนี้พี่น้องที่ครับเส้นอดีกับบ่าวแหลม
ครับผม
ครับ ที่ไหนเด็ดที่ไหนดังเนาะครับเนาะบ่าวแหลม
ครับผมครับผม
ตามให้พี่น้องเฮาคือเก่า
ครับ
ครับเสียงปันใดก็ต้องไปครับเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องทั่วโลกนะครับให้ได้โชคได้หมานไปนำกันสวัสดีครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ครับบ่าวแหลมขอลาไปก่อนไว้พบและเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้พี่น้องปังๆกับรัฐบาลไทยครับผม สวัสดีครับผม
ครับสวัสดี